หิวยังลูกปะปะเดี๋ยวแม่ให้กินอาหารนะลูกนะ หิวแล้วใช่ไหม อืมหิวแล้วใช่ไหม อ๋อนั่งสวยๆหิวแล้วใช่ปะคะ ใช่ปะคะ หิวยัง หนูหิวยัง หิวไหม ฮะ อ๋อหิวแล้วนะ จริงนะ หิวจริงนะ หิวจริงนะ เดี๋ยวแม่จะได้เอามาให้หนูกินนะ อืม ตอบแม่สิ หิวใช่ไหม หิวใช่ไหมตอบแม่สิ อืมอืม หิวใช่ไหมสุดสวยหิวใช่ไหมลูก ฮะ อ๋อ ร้อนนะสิ นอนเลยโหร้อน หนูร้อน นอนเลยขอนอนเลย อือเฮ้ยลูกสาวแม่ง่วงนอนแล้วเหรอ หิวเหรอลูก ร้อน อากาศวันนี้ก็ร้อนจริงๆดู โอ้โห น้องสวยๆร้อนมาก นอนเลย น้องสวยๆร้อนอ่ะ น่าสงสารโอ้ลูกสาวแม่น่าสงสารร้อน ลูกสาวแม่น่าสงสารร้อน กลิ้งไปกลิ้งมา นะเดี๋ยวแม่เอาอาหารให้กินดีกว่าเนาะ ร้อน โอ้โห ดูท่านอนดิ หงายอย่างนี้เลยเหรอลูก ฮะหงายอย่างนี้เลยเหรอลูกสาวแม่ อ๋อ ลูกสาวแม่ร้อน ลูกสาวแม่ร้อน ขอนอน น้องสวยๆขอนอน อืม <laughs> เอ้ย ร้อนหรือจะชวนแม่เล่นเนี่ยฮะ จะนอนหรือจะชวนแม่เล่นนะ หาว หาวโอ้ย โอ้โห โอ้โห แต่งตัวใหญ่เลย โอ้เรานี่ น้องสวยๆนี่ โอ้โห ฉายาของหนูนี่ไม่เปลี่ยนเลย รักสวยรักงาม จ้า นอนรักสวยรักงาม สวยแล้วจ้า สวยแล้วจ้า โอ้โห หนูสวยแล้วจ้า หนูสวยแล้วจ้า สวยจริงๆ สวยจริงๆ จริงค่ะ หนูสวยจริงค่ะ สวยจริงค่ะ สวยจริงค่ะ น้องสวยสวยจริงค่ะ โอเค โอ้โห นอนกิ้งเลย เฮ้ย สวย